ปรงค่ะปรง เห็นแล้วปรงค่ะ สวยงาม จะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวยงามนะคะดอก นี่ ดอกหน้าวัวค่ะ ดูเกสรสิคะ เกสร สวยงาม อืม มีหลายดอกสีชมพูหวานแหวว นี่ค่ะ โกศล โกศลเขียว โกศลแดง โกศลสวย โกศลสวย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  นี่ มาที่นี่มีเยอะ มีฮกหลงด้วยฮกหลง อันนี้บอน ต้นนี้ต้นตระกูล ตระกูล ตระกูลเนียนเนียนเนียนเนียอะไรจำไม่ได้ละ อยากเป็นเงาะ นี่ ดอกแดงมากสวย ต้นไม้เยอะ ว้าว นก นี่ ทีนี้เขา ไม้เขางามงามไม่ตายที่บ้านเราหักคอคอหัก นี่สวย สวัสดีค่ะกระรอกน้อย สวัสดีกระรอก เดินวิ่งสิคะ อย่าอยู่เฉยเฉย อย่าอยู่เฉยเฉยกระรอก กระรอกค่ะ กระรอก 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 กระรอกมันมัน